สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับคอมเมนต์หลังหลุดอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้มีความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวอินโดนีเซียแล้วก็แฟนฟุตบอลชาวเวียดนามมาฝากทุกท่านครับหลังจากที่การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี 2022 รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกลุ่ม A ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามครับท่านผู้ชมครับโดยทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำจากเกริกพลอาบลำในนาทีที่ 72 และทีมชาติเวียดนามตามตีเสมอเป็น1-1 จากเวียดวันกวงในนาทีที่ 76 นะครับผลการแข่งขันจบลงด้วยการเสมอกันไป 1-1 ทำให้ทีมชาติไทยและเวียดนามกอดคอกันเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับประเด็นดราม่าท้ายเกมระหว่างคู่ทีมชาติไทยกับเวียดนามในนัดนี้หลังจากที่เวียดนามตามตีเสมอไทยได้ทั้งคู่ก็ไม่กล้าที่จะบุกเข้าใส่กันนะครับทำให้เวียดนามนั้นเคาะบอลไปมาอยู่ที่หน้าประตูตัวเองบวกกับการที่นักเตะมีอาการตะคริวขึ้นหลายคนครับท่านผู้ชมครับสร้างเสียงโห่จากแฟนๆของอินโดนีเซียเป็นอย่างมากแต่ก็เข้าใจความรู้สึกของทั้งทีมชาติไทยเวียดนามและก็อินโดนีเซียนะครับเพื่อให้ผลการแข่งขันออกมาดีที่สุดเราก็พยายามรักษาผลการแข่งขันเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังมุมมองของทั้งสองชาติกันนะครับทั้งอินโดนีเซียและเวียดนามว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างโดยเริ่มกันที่มุมมองของทีมชาติอินโดนีเซียคนแรกนั้นได้บอกว่ากลยุทธ์ของพวกเขามันเจ๋งมากกำจัดทีมที่แข็งแกร่งตั้งแต่เนิ่นๆคอมเมนต์คนต่อมาได้กล่าวว่าอินโดนีเซียชนะแต่ไม่ผ่านเข้ารอบฝันดีนะทุกคนหวังว่าวันของคุณจะเต็มไปด้วยรอยยิ้ม คอมเมนต์คนต่อมาครับได้กล่าวว่าพวกเขาไม่ต้องการให้อินโดนีเซียผ่านเข้ารอบเพราะพวกเขารู้ว่าหากอินโดนีเซียผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายมันจะยากลำบากสำหรับพวกเขาเพราะอินโดนีเซียได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆอย่างเต็มที่เสมอคนถัดมาครับได้กล่าวว่าแม้ว่าอินโดนีเซียจะไม่ได้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศแต่เรายังเคารพการต่อสู้ของนักเตะและสตาฟโค้ชแต้มของเรายังเท่าเดิมเรามีประตูมากกว่าแต่โชคไม่ดีพอแล้วคนต่อมาได้ตอบกลับเมนนี้ว่าโอเคนี่คือแชมป์ที่ไม่มีถ้วยรางวัล ส่วนอีกท่านก็เข้ามาตอบต่อไปอีกว่านี่คือรอบรองชนะเลิศของอินโดนีเซียที่ถูกปล้นคนถัดมาครับบอกว่าความเป็นจริงนั้นขมขื่นแต่นั่นเป็นกฎที่ต้องเคารพและปฏิบัติตามดีกว่าที่จะครุ่นคิดว่าทำไมถึงเสมอ0-0 แม้ว่ามันจะมีประสิทธิผลมาก คนถัดมาได้กล่าวว่าเราไม่สามารถตำหนิเวียดนามหรือไทยได้เป็นความผิดของเราเองที่ทีมชาติอินโดนีเซียไม่สามารถเอาชนะทั้งสองประเทศได้เพื่อกำหนดชะตากรรมของเราเองเราจะทำเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราอยู่ในสถานการณ์เดียวกับพวกเขา แล้วคนต่อมาครับก็ได้คอมเมนต์ต่อว่ากฎถูกเปลี่ยนกระทันหันครับท่านถ้าเอาแบบเดิมตั้งแต่แรกเราก็ผ่านเข้ารอบไปแล้วคนต่อมาก็ได้เปรียบเทียบโค้ชของอินโดนีเซียเองนะครับโดยเขาบอกว่าโค้ชคุณภาพราคาแพงไม่มีความแตกต่างกับโค้ชลีกวันราชาแห่งบอลยาว ต่างจากโค้ชอินทราจาฟี่และฟาลีที่มีรูปเกมที่ชัดเจนกว่านี้ คนต่อมาได้กล่าวว่าเวียดนามและไทยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราฝากชะตากรรมไว้กับประเทศอื่นขอบคุณที่สู้เพื่อทีมชาติอินโดนีเซียคนต่อมาครับบอกว่านี่เป็นการแสดงละครต้องดำเนินการและรายงานต่อ AFF เพื่อให้เวียดนามและไทยถูกตัดสิทธิ์คนถัดมาได้แสดงมุมมองไว้ว่าเมื่อเสมอ1-1นักเตะก็พากันนอนเล่นส่งบอลไปมาที่กองหลังไม่มีใครตามไล่มันใช้เวลานานมากไม่แปลกใจที่คุณภาพในการแข่งขันครั้งนี้คุณภาพไม่ดีแต่อย่ากังวลไปโฟกัสไปที่รอบคัดเลือก U20 เอเชียนคัพที่นั่นมันสำคัญมากกว่าดูคุณภาพใครคู่ควรใครไม่คู่ควร คนต่อมาครับได้ตอบกลับเมนนี้ว่าชอบเลยพี่พวกมันเล่นมันน่ารำคาญมากคอมเมนต์คนต่อมาได้กล่าวว่านี่คือฟุตบอลทุกทีมต้องการชนะแม้ในแบบที่ไม่แมนเหมือนที่เวียดนามและไทยทำรักษาจิตวิญญาณของครุฑจงภูมิใจอินโดนีเซียคนถัดมาครับได้บอกว่าเห็นได้ชัดว่านี่คือการเล่นละครน้ำเน่าที่แย่ที่สุดคือประเทศไทยเวียดนามครองบอลโดยไม่มีผู้เล่นไทยคนใดเข้าแย่งบอลนานกว่า 15 นาทีเมื่อนักเตะไทยได้บอลก็ล้มลงทันทีเพื่อขอความช่วยเหลือจากทีมแพทย์และท้ายเกมมีนักเตะไทยคนหนึ่งล้มผู้เล่นเวียดนามหลายคนมาถึงและบอกให้ผู้เล่นไทยนอนลงแทนที่พวกเขาจะบอกให้ลุกขึ้นคนถัดมาครับได้กล่าวว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ปัญหาของ Head to Head หรือความแตกต่างของประตูได้เสียแต่มันเจ็บที่ได้เห็นการแข่งขันของเวียดนามและไทยไม่ได้สะท้อนถึงจิตวิญญาณของฟุตบอลแต่นั่นคือผลการแข่งขันฉันยังคงเคารพทีมชาติเพื่อพัฒนาต่อไป คนต่อมาครับชินแตยังยังคงเริ่มต้นจากศูนย์เวียดนามและไทยน่าประทับใจจริงๆแต่มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าหากว่าเราสามารถเอาชนะเวียดนามหรือเอาชนะไทยได้ ต่อมาเป็นมุมมองความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวเวียดนามนะครับท่านแรกนั้นกล่าวว่ามีโอกาสไหมที่โค้ชดินเตียนนำจะถูกจารึกชื่อของเขาลงในประวัติศาสตร์อีกครั้งในอนาคตอันใกล้ขอแสดงความยินดีกับโค้ชและผู้เล่นของทีมชาติเวียดนาม U19 พวกคุณทำได้ดีมากเวียดนาม คนต่อมาครับได้ตอบกลับเม้นนี้ว่าไว้เจอกันใหม่ Thailand จบได้สวยงามเพื่อน คนต่อมาครับวันนี้คิดว่าจะได้กินหม้อไฟไทยอร่อยแล้วใครจะคิดว่าไทยจะเข้ารอบแต่ตอนนี้ทั้งสองทีมเดินจูงมือกันทำให้อินโดนีเซียนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านคอมเมนต์คนถัดมาได้กล่าวว่าอินโดจะตระหนักถึงบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่คราวหน้าหากมีการจัดทัวร์นาเมนต์อื่นๆขึ้นไม่ว่าจะเสียค่าใช้จ่ายใดๆก็ตามพวกเขาจะไม่อยู่กลุ่มเดียวกันกับเวียดนาม คนถัดมาครับได้กล่าวว่า ตอนนี้ฉันคิดว่ามาเลเซียและลาวแย่งชิงที่ 1 ของตาราง เพื่อหลีกเลี่ยงการพบกับทีมชาติเวียดนาม หรือหลีกเลี่ยงประเทศไทย ฉันทำนายว่ามาเลเซียจะได้พบกับเวียดนาม ลาวจะได้เจอกับไทย และลาวจะชนะไทยในรอบรองชนะเลิศ ส่วนเวียดนามจะชนะมาเลเซีย เวียดนามและลาวจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ คนต่อมาได้ตอบกลับเม้นนี้ว่า เวียดนามเจอมาเลเซียในรอบรองชนะเลิศ และไทยในรอบชิงชนะเลิศได้ไหม คนถัดมาครับได้กล่าวว่า อินโดยิงหลายประตู เพื่อทำให้ผู้ชมพอใจ คอมเมนต์คนต่อมาได้กล่าวว่า แมตช์ที่ค่อนข้างดราม่าและตึงเครียดในช่วงท้ายเกมประมาณ 10 นาที ผมไม่กล้าดูหน้าจอเลย เพราะมันอันตรายเกินไป คอมเมนต์คนถัดมาครับบอกว่า อินโดนีเซียถล่มคู่แข่ง แต่สุดท้ายเวียดนามและไทยเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ คนต่อมาได้กล่าวว่า นาทีสุดท้ายมันตลกมาก แต่กองเชียร์ของอินโดนีเซียพวกเขาร้องไห้ คอมเมนต์คนถัดมาครับได้กล่าวว่า U19 เวียดนามและ U19 ไทย คู่ควรที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศ ถ้า U19 อินโดนีเซียเข้ารอบรองชนะเลิศ ผู้เล่นคู่ต่อสู้จำนวนมากจะต้องได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล เพราะพวกเขาขาหักหรือหน้าไม่ตรง เพราะสไตล์การเล่นของฟุตบอลอินโดนีเซีย คอมเมนต์คนถัดมาครับ 8 นาทีสุดท้ายของการแข่งขัน เป็นเวลาที่ประเทศไทยนอนบนสนาม และผู้เล่นเวียดนามจำนวน 4 คนส่งบอลไปมาที่เหลือกำลังยุ่งอยู่กับการช่วยเหลือผู้เล่นไทย เนื่องจากความอ่อนล้าของกล้ามเนื้อ ไม่เห็นนักเตะทั้งสองทีมรักกันขนาดนี้ยังจับมือกันกำจัดเจ้าภาพอินโดนีเซีย คนถัดมาครับบอกว่าเวียดนามและไทยโปรดรักษาทุกช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน เป็นพี่น้องกันที่ดี ไปจนถึงนัดสุดท้าย ชื่อพี่น้องที่ดีจะเป็นความทรงจำที่ดีคอมเมนต์คนถัดมาครับกล่าวว่าไม่เคยมีมาก่อนที่เด็กไทยจะสนิทสนมกับเพื่อนชาวเวียดนามอย่างที่เป็นอยู่ และถ้าเวียดนามจบสกอร์ได้ดีในวันนี้ ประเทศไทยคงตกรอบไปแล้ว และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นมุมมองความคิดเห็นเพียงบางส่วนเท่านั้นของแฟนฟุตบอลชาวอินโดนีเซีย และก็แฟนฟุตบอลชาวเวียดนามนะครับที่ได้รวบรวมมาจากสื่อของอินโดนีเซีย แล้วก็สื่อของเวียดนามนะครับหากข้อมูลในการแปลข้อความบางข้อความไม่ตรงกับต้นฉบับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป และก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ